สุขกายสุขใจวันเกิดวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน 2565 วันคล้ายวันเกิดร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชประธานกรรมการมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์และรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์วันนี้จึงมีพ่อค้าประชาชนศิลปินนักร้องนักแสดงเข้าร่วมอวยพรที่มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร และทางด้านร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุช เจ้าของวันเกิดได้นำก๋วยเตี๋ยวร้านดังก๋วยเตี๋ยวร้านนายแกละสิริราชมาเลี้ยงต้อนรับทุกๆคนเรียกว่า อวยพรด้วยอิ่มด้วยสุขใจกันไปครับ
เส้นเล็กครับน้ำคลุกคลิก ครับ
ไม่ต้องใส่น้ำอ่ะขลุกขลิกขนาดนั้น
คลุกคลิกน้ำคลุกคลิก
บุญกันมาเนี่ยขอให้บุญส่งให้กับครอบครัวของเท่งอร่อยจงประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าในชีวิตราชการ เจริญรุ่งเรือง แข็งแรงประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสมปรารถนาทุกประการนะสาธุ
ท่านอุทิศทั้งเวลานะฮะแรงกายแรงใจทุกอย่างเลยครับเพื่อสังคมนะฮะจะเห็นว่าท่าน พยายามคิด ลักษณะงานที่ เกิดคุณประโยชน์ทั้งสังคมส่วนรวมนะฮะท่านก็สุดยอดนะครับคนพิจิตรที่ สร้างชื่อเสียง นะครับ หลายๆท่านอาจจะสร้าง ทางหนึ่งแต่ท่านเนี่ย ทำเพื่อสังคมโดยเฉพาะเลยครับผมด้วยความที่ ท่านเนาะเมตตาครับ ได้ มีการ ช่วยเหลือเมตตานะครับเป็นกำลังใจให้บางทีงานติดขัดอะไรก็ท่านก็ช่วยเหลือมาตลอดครับก็ถือว่า เป็นลูกพิจิตรที่ไม่เคยลืมกันครับผม
เนื่องในวันเกิดท่านดร.มนัส โนนุชครับก็มาอวยพรท่านวันเกิดนะครับก็จำทุกปีเราจะมาอวยพรให้แก่ท่านเนื่องจากเรามาขอจัดฟุตบอล Miracle of Life นะครับรายการของฟุตบอล7คนที่อำเภอหนองแซงครับคือท่านมนัสเนี่ยจะไปแทบทุกที่ที่ผมไปร่วมกิจกรรมกับท่าน ออกกำลังกายที่แม่กลองนะครับก็รู้จักท่านลงเล่นกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับผมชอบฟุตบอลกีฬาอยู่แล้ว
ผมเอ็กซ์นะครับผมนะเป็นนักแสดงอิสระนะครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้มาพร้อมกับน้อง
สวัสดีครับผมน้องแบงค์เลเตอร์ครับ
ครับแล้วก็ท่านต่อมาครับ
สวัสดีค่ะแพรใหม่นะคะเป็นครูสอนแบดมินตันค่ะ
ผม <laughs> อยากไปตีแบดมากเลยครับผม พี่อะไรครับพี่
ผมโอ๊ตผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการครับ
โอ้โหนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพวกเรานะครับก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวันเกิดของท่านดร.มานัส นูนุชนะครับ
ค่ะหนูก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้
ครับ
Miracle of Life ไปนานๆเลยนะคะ
ครับผม Happy birthday to you ครับ